สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆมาที่แอปทำแบบสำรวจอีกตัวหนึ่งนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Milieu ค่ะ ก็ยังเป็นแอปที่หาเงินได้เรื่อยๆอยู่นะคะอ่ะเราเข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกหน้าหลักเลย เป็นหน้างานหน้าทำแบบสำรวจนะคะ ถ้าโชว์แบบนี้นะ เราก็สามารถคลิกได้เลยนะคะ แอปนี้ก็ถือได้ว่าใช้เวลาพอสมควรนะคะ ในการที่จะเก็บคะแนนแล้วก็ไปแลกรางวัลค่ะอ่ะ เมนูแรกนะคะ ผ่านไปเนาะ ไปดูที่เมนูที่สองค่ะ รูปคน เมนูที่สองตรงนี้นะคะ ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของสถิติ รายละเอียดบัญชี บัญชีแล้วก็อื่นๆค่ะอ่ะ ไปที่เมนูของขวัญสุดท้ายนะคะสำหรับรางวัลของแอปนี้นะคะ ก็มีเยอะเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าพัน คะแนน ก็จะเป็นการบริจาคนะคะ มีโรงพยาบาลเด็กนะ แล้วก็มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะ ห้าพัน คะแนนนะคะ ก็สามารถแลกบริจาคได้ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Top Online Power Buy Lotus มิสเตอร์ Donut อ่า ที่ใช้คะแนนเท่ากันนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็จะแลกได้ที่ สองร้อย นั่นเองค่ะ มาที่ Lazada นะคะ Lazada ก็จะแลกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะ ก็จะเป็นรางวัล e-voucher นั่นแหละค่ะ จะใช้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนนะ มาที่ Grab นะคะ ก็จะมี Grab Food แล้วก็ Grab Mart ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน แล้วก็แลกได้ สามร้อย นะคะ แล้วก็มาที่ Shopee Pay นะคะ ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คะแนน ก็จะแลกได้ สามร้อย บาท ปิดท้ายด้วย True Money นะคะ ใช้คะแนนสูงสุดเลย สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะ ก็จะแลกได้ที่ ห้าร้อย ค่ะ นี่ก็คือรางวัลทั้งหมดนะคะ ของแอปทำแบบสำรวจที่มีชื่อว่า Milieu ค่ะ มากลับมาหน้าแรกนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะคะ ที่ปูเคยรีวิวเกี่ยวกับแอปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดู รีวิวที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถดูได้เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะว่าแอปนี้รีวิวตอนไหนบ้างนะคะอ่ะแอป Milieu วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้ามีงานก็ทำไปแล้วก็สะสมคะแนนไปจนถึงคะแนนที่เราอยากแลกเราอยากได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ